FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศวันนี้น้องแม่น้องระดามาตามน้องเป้ยน้องเป้ยคนมีเซนส์ งวดที่แล้ว67ตรงๆวันนี้มาแล้วค่ะสี่ตัว กดไปติดตามช่องแม่น้องระดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หาน้องเป้ยน้องเป้ยสวัสดี FC หน่อยลูก
สวัสดีครับ
นนทิยามาตามน้องเป้ยเข่าสองงวดแล้วเด้อค่ะลักษณะน้องเป้ยนี้จะเป็นเลขเขียนให้นะคะ เลขเขียนนะคะเพิ่นจะเขียนให้แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นลายมือเพิ่นเป็น มี8มี6มี4มี7พี่น้อง ถ้าตัดเลข4ออกมันสิเข่า3ตัวตรง8 6 7นะคะนนทิยาบ่ได้ตัดนนทิยาบ่รู้ว่าเลขสิออกอีหยังก็จับคู่ให้ทั้งเลข3ตัวทั้ง2ตัวหนึ่งในนั้นเข้า67ตรงๆนะคะ เอาไปเบิ้งโอ้เดี๋ยวเบิ้ง
เอาอัน
กล่องนี้มันเบิ้ง
ข้อมูล ข้อมูลให้เพิ่นเบิ่ง
นะคะข้อมูลที่นนทิยาตัดนะคะ ตอนนี้ FC อ่ะ มี FC ฝากค่าขนมมาให้น้องเป้ยนะคะ คุณเพชรเกาหลีฝากมาให้น้องเป้ย200 บาท FC ไม่ประสงค์ออกนามฝากมาให้ 1,000 บาท รวมจำนวนเงิน 1,200 บาทนะคะ ขอบคุณ FC หน่อยลูก นะคะ
ขอบคุณเป็นบ่ ขอบคุณบ่เป็น เอาอันนี้เอาไม้ใส่คือคุณตาเด้อนี่เอาหนีบใส่เด้อฮะเทียอันเว้าฮะเทียอัน
เออนี่ใส่ข้อเสืออีหลา
แม่คุณยายเออหนีบใส่หันก็ได้ลูกเออฮะเทียเว้าจะค่อยสิมีเสียง
นะคะ FC เพิ่นก็อยากขอแนวทางอีก ให้น้องเป้ยเขียนโตใหญ่ๆเขียนโตใหญ่ๆลักษณะนี้เด้อบางคน FC เพิ่นก็อายุหลายแล้วก็มีอายุน้อยก็มี เขียนโตใหญ่ๆลักษณะนี้นะ ที่ยาให้เบิ่งหน่อยเด้อน้องเป้ยนี่เป็นเครือญาติหลานนะคะนนทิยาเป็นมิศักดิ์เป็นญานะคะ เขียนตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เขียนให้แน่งวดนี้จะออกตัวใดในงวดวันที่1 กันยายน 2567ให้น้องเป้ยเขียนให้นะคะ เพื่อนจะเขียนให้งวดละ4ตัวเข้ากับมาตัดเป็นคู่นะคะกำลังเขียน น้องเขาเขียนให้กับมือเลย เพราะมันจริง FC ให้มาตามแต่หลายมือเลยเด้นนทิยาล่อลุงเฮงล่อแม่น้องระดา
สาเหตุที่ได้ล้อนี่ก็เพราะว่า อยากมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
แมนค่ะ
อยากได้แนวทางของน้องเป้ยไปให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมๆกัน แบ่งปันกันไป
นะคะกำลังเขียนอยู่
เดี๋ยวแล้วเสร็จแล้วโอ้ย
เสร็จแล้วเด้อเสร็จแล้วผู้ขาเมียก่อนหมู่เด้อบัด
นู้นได้ค่ะสามตัวค่ะ
เดี๋ยวจ้ะวันนี้อยู่
นะนะครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมลูก
5 8 6เลข
มีอยู่บ่
มีบ่มีบ่ลูกเอาเขียนใส่นี่เขียนคือกันเด้อ เขียนใส่นี่ให้คุณตาพร้อมเด้อ
มันจะเข็ดจ้ะ
นี่ซ้ำนี่มันบ่ลูก
เลยค่ะ
คนจะเขียนให้ลุงเฮง
5 9 8ค่ะ
คนที่เขียน
อัดคลิปอยู่จ้ะ
เพราะว่ากำลังอัดคลิปอยู่พี่น้อง FC เอ้ยมึงดูเขียน
เพราะว่าคุณตาสิบ่เขียนนะให้น้องเป้ยเป็นผู้เขียนผู้เดียว
คนที่ลูกแม่นนทิยาจะขอเบาผ่านคลิปนี้น้องเป้ยนี่ให้มาหลายงวดแล้วเข้าทุกงวด แต่เลขจะมีบางครั้งมี3ตัวบางครั้งมี4ตัวบางครั้งมี5ตัว เราต้องจับให้เป็นจะเข้าทุกงวด บางงวดก็เข้า3ตัว บางงวดก็เข้า2ตัว ต้องตัดอยู่ในนั้น งวดนี้เขียนให้กับมืออีกแล้วเป็นแบบนี้นะคะ นี่ลายมือของเขางวดวันที่1 กันยายน 2567 มีเลข3มีเลข5มีเลข8มีเลข6พี่น้อง ให้ย่าตัดได้หนีมันบ่ลูก น้องเป้ยน้อง
ตัดเอาอยู่ในนี่เลยบ่ลูก
ตัดได้หนีมันบ่ลูก
เอา
ย่าสิตัดให้เป็นคู่เป็นคู่เลยจะให้น้องเป้ยเป็นคนซี่เด้อลูกเด้อว่าจะออกตัวใดซี่ให้ FC นะเด้อ
ตัดไปลง
ตัดได้3 5 8
อัดคลิปได้เลยค่ะ
5 8 6 2ตัวก็จะมี3 5 5 8 5 6แล้วก็8 6ใช่ไหมลุงเนาะ
มีอย่างแน่ก่อน
มี
35 58 56แล้วก็86
ใช่
กันอะไรเนี่ยกัน89เนาะ
กัน89เนาะ
กลับหัวป่ะ
แม่มันยามันกลับหัวไหมจ๊ะ
กัน
กลับหัวเนาะ
89นี่คือตัวกันเนาะอันนี้ตัวกัน
6กับ9มันตัวเดียวกันไหมจ๊ะ
อ้าวจะให้น้องเป้ยเป็นคนซี่ จะออกตัวได้ยาตัดให้แล้วออกตัวได้ให้น้องเป้ยเป็นคนซี่นะคะชี้ให้หน่อยจะออกตัวไหนถ้าบ่ซี่ก็บ่เป็นหยังเด้อยาจะบ่กดดันร้านนะคะกำลังคิดอยู่
มันบ่ฮู้บ่ซี่ก็ได้เด้อลูก
บ่ซี่ก็ได้เด้อลูกเด้อยาจะบ่บังคับอี
คันอยากซี่จะค่อยซี่
โอเคโอเค เราจะไม่บังคับ
รู้เลยค่ะสามตัวที่สองตัว
จะไม่บังคับ
เหมือนจะชี้อยู่นะคะน้องเป้ยนี่เป็นเชื้อสายลูกหลานพญานาคนะคะเป็นเชื้อสายปู่กับย่านะคะ
โอเค
89
89นะครับ
89นะคะ ชี้ตัวกัน
ชี้เส้นตัวกันนะครับเด้อ
โอ้ยคือสิเขา
89 นะครับ
สิตรงใจ FC นะเนาะเนาะ
หาซื้อได้บ่เนาะหวาน
น้องเขาชี้ตัวนี้นะคะ
เป้ย
ไม่ให้หนูเห็นได้ว่า
นี่น้องเป้ยชี้ให้แล้วเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอากล้องขึ้น
โอ้ย
เอากล้องขึ้นก่อนเด้อนะครับ
ใจเย็นๆเด้อค่ะลูก
ใจเย็นๆเดี๋ยวให้ดูนะครับ
89นะคะ ตัวที่ชี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ให้ FC โชคดีนำเด้องวดนี้นะคะบางคนก็เบิ่งซื่อๆบ่ทันได้ซื้อนะคะถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่3นะคะที่นนทิยาเอาแนวทางของน้องเป้ยมาลงนะคะ แต่ความเป็นจริงน้องเป้ยให้ถูกทุกงวดแต่ว่านนทิยาบ่รู้นะคะลุงพันธุ์บ่ได้เว้าก็เพิ่งจะเปิดเผยเนี่ยนะคะลุงพันธุ์ว่าเห็นผู้นั้นเอาผู้นี้เอาเลขมาลงได้ค่าน้ำชากาแฟได้ค่ากับข้าวก็เลยอยากให้นนทิยามาเป็นสะพานบุญให้ผลปรากฏว่าก็ได้ค่ากับข้าวไป1,200นะคะ
พออย่างนี้
แม่เพิ่นกับพ่อเพิ่นบ่มักเลข
จ้ะ
ก็เลยอยากมาเป็นสะพานบุญให้พ่อกับแม่บ่ได้ซื้อมันบ่ลูกบ่ซื้อเลยเฮ็ดแต่ไร่แต่นาอย่างเดียวตื่นเช้ามาเขาให้อ้อยให้มันเลขบ่มักบ่มักพ่อแม่บ่ซื้อบ่ต้องว่าเนาะ
เอาบอกยายลีเด้อเอามาบอกยาลี
เอามาบอก มาบอกยาเด้อลูกเด้อ FC โอนมายาก็เอามาให้ถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญซอยค่ากับข้าวน้องเป้ยนะคะค่าน้ำค่าไฟนะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะติดต่อนนทิยาโดยตรง
ได้ค่าขนมเด้
0981971934 นะคะ
หรือว่าของทีมงานเราในช่องทุกช่องเด้อครับเด้อ
น้องเป้ยนี้เป็นลูกหลานปู่พญานาคนะคะไม่ใช่คนธรรมดานะคะ
เพิ่นเป็นเด็กมีเส้นนะครับเป็นลูกหลานปู่เบิ่งหน้าตาก็ฮู้แล้วนะครับ
เด็กมีเซนส์นะคะ งวดที่ผ่านมา
เพราะว่าเด็กนี่สินิ่งกว่ากันนิ่งกว่ากันหลายนะครับ
แต่งวดที่ผ่านมาอธิบายตรงนี้นะคะเมื่อวานนี้นนทิยามาวันศุกร์นะคะบ่แม่นเมื่อวานวันศุกร์มาหาป้าแววกับลุงพันธุ์น้องเขาบอกว่าที่เขาเขียนเลข4ตัวนี่เขาเขียนบังเฉยๆถ้าเกิดไม่บังคือเขาเอาเลข4มาบังไว้
สามตัวแตกเลยเนาะจ้ะ
ถ้าเกิดว่าเอาเลข4มากันไว้เขา3ตัวแตกเลยอันนี้เขาจะเว้ากับป้ากับลุงนะคะลุงป้าเว้าให้ฟังเลขออกแล้วจังเว้าถ้าเว้าก้อนเลขออกนี่อีหยังสิเกิดขึ้นพี่น้อง3ตัวแตกนะคะแต่ว่างวดนี้บ่รู้ว่าเพิ่นจะเอาตัวใดมาปิดเราต้องพิจารณาบางครั้งเพิ่นก็บอกตรงๆบ่ได้นะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าเลข4เพิ่นเอามากันไว้เฉยๆความเป็นจริงมันจะมา867ตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้4โตวคือเก่าเดี๋ยวเขาจะเขียนตัวใหญ่ๆที่เพิ่นให้4โตวคือ3มี5มี8มี6ก็บ่รู้ว่าตัวใดเป็นของแท้ตัวใดเป็นของปลอมนะคะเพราะว่าลายมือน้องเพิ่นเขียนตัวน้อยนะคะนนทิยาจำเป็นต้องขยายตัวใหญ่ๆนะคะเพิ่นเขียนตรงนี้คือ3ลายมือเพิ่นเป็น3เป็น5เป็น8เป็น6นะคะนนทิยาขยายตัวใหญ่ๆก็บ่รู้ว่าถ้าเป็น3ตัวแตกบ่รู้จะแตกข้างหน้าหรือข้างหลังนะคะ
จ้ะ
อาจจะเป็น
บ่รู้ว่าตัวใดเป็นตัวกั้นนะคะอาจจะเป็น386หรือ
385หรือว่า586ก็ได้นะครับ
เนาะนะคะพิจารณาเด้อค่ะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ครับ
น้องเป้ยให้ถูกทุกงวดแต่ว่า FC ต้องจับให้มันเป็นนะคะ
ครับขอย้ำนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนมาตัวไหนนะครับให้ไว้เป็นแนวทางนะครับผม
มาก แม่น มากก็ซื้อบ่มากก็เลื่อนผ่านเนาะเพราะว่าเฮาก็
ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ
จ้ะ จ้ะ
โตที่น้องเพิ่นซี่ให้คือ89
ตามธรรมเนียม
จ้ะเน้น 89
นะคะ ให้โชคให้มา ขอบใจน้องเป้ยหลายๆเด้อที่ให้แนวทางวันนี้ FC สวัสดีน้ำอีกเด้อ
ยิ้มหวานเลยวะ
ให้ได้เฮเด้อลูกเด้อ
FC สีโชคดีบ่ลูกถูกบ่นี่ถูกบ่
จัดไป
ค่ะ
ยอด
โอเคถูก